Yeah, box to box, maybe something like that.
อะไรอ่ะ ไม่พูด ไม่พูด ไม่พูดอ่ะ ไม่พูดอ่ะ เล่นภาษาอังกฤษด้วยบอก อะไร อ๋อ one two three นะ ได้
ไปเร็ว 5 วิ 5 วิ 5 4 3 2 1เปลี่ยน ไปเร็วเซฟตี้ เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
ก็เป็นการซ้อมที่ดีครับเพราะว่าทุกคนทุ่มเทกับการซ้อมมากครับน้องๆทุกคน ให้ความสำคัญกับการซ้อมครั้งนี้แล้วก็การแข่งในครั้งนี้ด้วย ก็ตอนนี้นะครับก็ ถือว่า ใช้ได้ระดับหนึ่งครับเพราะว่าทุกคนเพิ่งมารวมตัวกันด้วย ก็ผลงาน ส่วนตัวผมก็ ถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ครับในการเล่นกับน้องๆอะไรเงี้ยครับก็ต้องปรับให้เข้ากับน้องอะไร แล้วก็ผลงานทีมก็ถือว่าครึ่งแรกก็เราทำได้ดีครับแล้วก็ พอครึ่งหลังเขาเปลี่ยนเป็นชุดตัวจริงเราก็ ต้องยอมรับว่าชุดแรกเขามีประสบการณ์ครับทำให้น้องเราเล่นลำบาก ก็เรื่องสมาธิครับ เพราะว่า เมื่อวานที่เราโดนยิงมา3ลูกก็สมาธิเราเสียไปนิดนึงครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนลงไปหลายตำแหน่งมันทำให้ความสมดุลในทีมมันยัง ไม่ลงตัวเท่าไหร่ ก็สำหรับน้องๆหน้าใหม่ทุกคนก็ผมว่าก็ ทุกคนมีศักยภาพที่ดีทุกคนเลยครับ แต่ว่าก็ต้องมาจูนกันใหม่อะไรเงี้ย ก็ ผมหวังว่าจะเข้ารอบ ให้ลึกที่สุดครับ ก็ ถ้าดีที่สุดก็อยากเป็นแชมป์ครับ ก็เรื่องแท็กติกต่างๆครับว่าต้องเจาะ ตรงไหนเล่นยังไงแล้วก็รับ ให้รัดกุมครับ ครับ